จังหวัดหนองคาย ลงนามบันทึกข้อตกลง หนองคาย สมาร์ท เซฟตี้ โซน สี่จุดศูนย์ ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย และเทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกันลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการหนองคาย สมาร์ท เซฟตี้ โซน สี่จุดศูนย์ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมเทศบาลเมืองหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ได้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการหนองคาย สมาร์ท เซฟตี้ โซน สี่จุดศูนย์ ระหว่างตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย และเทศบาลเมืองหนองคาย โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ นายยุทธนาศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย นายอุรุยศเอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย และพันตำรวจเอกยุทธนางามชัด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ร่วมในพิธีลงนามครั้งนี้ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดทำโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ หรือโครงการหนองคาย Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ขึ้น เพื่อเป็นโครงการนำร่องในพื้นที่ต่างๆ ภาคละหนึ่งพื้นที่ โดยมีเป้าหมายคือ พัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามแนวคิดเมืองอัจฉริยะ และเพื่อยกระดับการทำงานของตำรวจ ตามกรอบความคิดในเรื่องระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และก้าวสู่ยุคดิจิทัล เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ระบบราชการส่วนท้องถิ่น และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการป้องกันอาชญากรรม และนำไปสู่เป้าหมายร่วมกันคือ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยว และความพร้อมในการรองรับประชาคมอาเซียน ซึ่งพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ได้พิจารณาคัดเลือก สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย เป็นสถานีนำร่องของโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย คือโครงการหนองคาย Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ พื้นที่ดำเนินการภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย พื้นที่ประมาณ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ความหนาแน่นของประชากรประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คน พร้อมได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก ประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ตามแนวทางการสร้างเครือข่ายร่วมกับพันธมิตรหลักของชุมชน เพื่อขับเคลื่อนโครงการ และเพื่อให้โครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จึงจัดให้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการหนองคาย Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ขึ้น จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน